พาคุณผู้ชมไปเบิงโครงการครับส่งเสริมศิลปาชีพที่อำเภอกระสังนะครับเพื่อได้มีการผลิตผ้าไหมลายโบราณและก็ลายที่ออกแบบให้มีความซับซ้อนสวยงามโดยเฉพาะลายหางกระรอกคูตีนแดงครับซึ่งก็เป็นลายประจำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการซอยสร้างรายได้ให้กับราษฎรในชุมชนสิเป็นอะไรไปติดตามได้จากรายงานครับ
โครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์จัดตั้งขึ้นตามพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมราษฎรณโรงเรียนบ้านยางหมู่สี่ตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือราษฎรยากไร้โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และสิ่งของแก่ราษฎรเหล่านั้นพร้อมทั้งมีพระราชสาวนีในอันที่จะทำให้สภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยทรงรับราษฎรยากไร้เข้าเป็นสมาชิกทอผ้าไหมและสมาชิกปลูกหม่อนเลี้ยงไหมในโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอกระสังณศาลาน้อมเกล้าเป็นครั้งที่สองและทรงมีพระเมตตาช่วยเหลือราษฎรยากไร้โดยได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์และสิ่งของแก่ราษฎรเหล่านั้นและทรงรับเข้าเป็นสมาชิกโครงการส่งเสริมศิลปาชีพเพิ่มเติม
ซึ่งปัจจุบันผลิตภัณฑ์ของสมาชิกเนี่ยได้ส่งจำหน่ายที่กองศิลปาชีพนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจำหน่ายในชุมชนแล้วก็ในท้องตลาด นะครับที่ผ่านมาก็ทำให้สมาชิกและราษฎรในพื้นที่เนี่ยมีพื้นที่ ในการประกอบอาชีพด้านหม่อนไหม แล้วก็เพิ่มรายได้จากอาชีพหลักนะครับที่ผ่านมาก็ทำให้สมาชิกโครงการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับตามพระราชสวนีของพระองค์
การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรที่โครงการส่งเสริมศิลปาชีพครั้งที่สองพระองค์ทรงมีพระราชสาวนีให้พัฒนาอาชีพแก่ราษฎรโดยการจัดหาแปลงตัวอย่างจัดระบบการทำฟาร์มเพื่อเป็นตัวอย่างของการเรียนรู้ด้านทำการเกษตรปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่อันเป็นที่มาของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านกระเจ้าตำบลลำดวนอำเภอกระสัง
ฟาร์มตัวอย่างแห่งนี้นะครับก็ได้มีชาวบ้านนะครับเข้ามาเรียนรู้ในด้านการทำการเกษตรอย่างครบวงจรนะครับ ได้แก่การปลูกพืชผักปลอดสารพิษนะครับ การทำปศุสัตว์นะครับก็มีการเลี้ยง ไก่เลี้ยงหมูนะครับเลี้ยงปลา และก็ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทำให้ชาวบ้านมีอาชีพ และ รายได้ที่ยั่งยืน
นับแต่นั้นมาโครงการตามพระราชดำริทั้งสองแห่งได้สร้างความสุขความเจริญให้แก่ราษฎรและชุมชนอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งได้สร้างมูลค่าให้งานศิลปะหัตถกรรมไทยได้เป็นสินค้าคุณภาพเยี่ยม เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ
ส่งเสริมสนับสนุนให้พี่น้องช่างทอผ้าได้มีความรู้ความสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ส่งเข้าประกวดจนได้รับรางวัลพระราชทานนะคะแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมช่องทางการตลาดซึ่งเป็นสิ่งสำคัญหลังจากที่พี่น้องทอผ้าได้แล้วนะคะมีผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วการตลาดเป็นเรื่องสำคัญมากการตลาดก็เราจะต้องส่งเสริมทั้งทั้งออฟไลน์และออนไลน์ทำให้พี่น้องประชาชนนั้นมีอาชีพมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ปัจจุบันโครงการส่งเสริมศิลปาชีพอำเภอกระสังผลิตใบหม่อนได้ปีละมากกว่า เจ็ดหมื่น กิโลกรัมและผลิตเส้นไหมได้ประมาณ หนึ่งพัน กิโลกรัมสามารถทอผ้าไหมลายโบราณและลายที่ออกแบบให้มีความซับซ้อนได้โดยเฉพาะลายหางกระรอกคู่ตีนแดง ที่เป็นลายประจำจังหวัดบุรีรัมย์เป็นการช่วยสร้างรายได้ให้ราษฎรในชุมชน ตลอดจนได้สืบทอดศิลปะวัฒนธรรมประจำถิ่นอีกด้วย วิเชษฐ์ปนัดตังถ่ายภาพ กิติชัยลำสมุทรทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์